มีบ้านของตัวนี้ เห็นไหมหลุมใครหลุมมันเห็นไหม เห็นไหมหลุมใครหลุมมัน ในหลุมของเจ้าตัวนี้ตัวนี้ตัวใหญ่สุดในย่านนี้ ใหญ่สุดในย่านนี้ หลุมก็จะใหญ่หน่อย อันนี้มีหลุมนะ นี่เจ้านี้หลุมหนึ่ง เจ้านี้หลุมใหญ่สุดในย่านนี้ <coughs> อันนั้นอีกนู้นเนี่ย หลุมใครหลุมมัน หลุมใครหลุมมัน เห็นไหม นั่นแหละโอ้มีความสุขชีวิตเขา บ้านเขาเอง น่าจะไปดูดโคลนขึ้นมาน่ะ จะไปดูดโคลนขึ้นมาแล้วก็มาพ่นออกให้รอบๆบ่อ หายไปละหายไปละ ขึ้นมาแล้ว พ่นแล้วไปพ่นแล้วมั้งเนี่ย อาจจะพ่นโคลนออก เออนั่นแหละเออ น่าจะพ่นโคลนออก เดี๋ยวบ้านเขาหลังเบ้อเร่อเลยเห็นไหม ใหญ่สุดในย่านนี้เลยค่ะ ปลาตีน พักแล้วพักล่างแล้ว ที่นี่คือตากอากาศบางปูค่ะ ตากอากาศบางปูนะคะ โอ้นกเยอะมากเลยค่ะวันนี้ แต่เราไม่ดูค่ะเรามาดู ปลาตีน มาดูปลาตีนค่ะลงอีกแล้ว ลงไปอีกแล้วค่ะเมื่อกี้พักเหนื่อยแล้วก็ลงไปอีก
ไม่ใช่
เราให้ไปง่ายไปเขาจะง่ายจะเอาโคลน ไปดูดโคลนออกมา มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาพ่นแล้ว พ่นขี้เลนมั้งเนี่ย แต่เรามองไม่เห็นข้างหน้าว่าพ่นขี้เลนจริงไหม บ้านเขาหลังใหญ่สุดในย่านนี้เลยเห็นไหม เขาก็ตัวใหญ่สุดในย่านนี้เลย นั่นแหละน่าจะพ่น ขี้เลนหรือเปล่า เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่เห็นตัวนึงนี่เนี่ยเขาลงเขามา พ่นออกเนี่ยเนี่ยเจอแล้ว ตรงนี้เขาก็ลงไปเล่นเหมือนกันแล้วก็ออกมาลง พากันทำบ้านใหญ่เลยทำบ้านอวดกันเหรอคะ เออลงไปอีกแล้วลงไปอีกแล้ว เออเออเนี่ยขึ้นมาแล้ว ไหนเห็นไหมเขาพ่นไหม เห็นเขาพ่นไหม เออ เออเออเออตอนนี้ลงไปอีกแล้วตอนนี้ลงไปอีกแล้ว เออลงไปอีกแล้ว โอ้เขาพ่นขี้เลนออกโอ้เขาทำบ้าน เขาสร้างบ้าน แต่เมื่อกี้พ่นพรวดเลยเออ ตัวนี้ดิ หายไปอีกแล้ว
แท็กมาแท็กมาแท็กอีก มา
มันมองไม่เห็นตรงนี้มันมองเห็นเขาพ่น เดี๋ยวเขาจะลงไปขุดบ้านทำบ้านเขา โอ้ยเห็นตัวนี้เนี่ยพ่นชัดเจนเลยเนี่ย เดี๋ยวนะดูตัวนี้ดีกว่า เออ ตัวนี้มันพ่นชัดเจนเลยโอ้เขาทำอย่างนี้นี่เอง